สวัสดีครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะ
ครีเอเตอร์
ใส่ดันเข้าครัวมาแล้วครับ มาแล้วครับเมนูย่างเนื้อแล้วเอามาก้อยบางคนก็เอิ้นว่ายำเนื้อก็เอิ้นว่าน้ำตกเนื้อครับ
ขอเสนอ ย่าง อ่ากำลังครับ บางคน ย่างเนื้อก้อยครับมื้อนี้เอา
Wow.
ความแซ่บความนัวสิเป็นจังใดนั่นไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็แจ่มเด้อ
ว้าว โอเค อืมเอาเลยฉ่ำๆสุดยอด อืม
ประมาณนี้เนาะ อืม หวาน
อืมแซ่บๆพี่น้อง
เอาไหม
นี่มันกระถินผมเลย
หวานมาก
อืม
ถ้ามีน้ำเอาจอนิดนึงคงจะอร่อยเนาะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ